ญาติมิตร ผู้ร่วมครอบครัวเพื่อไทย ที่รักและคิดถึงครับ วันนี้มีความสุขมาก คิดถึงแล้วได้พบ พบหน้าพบตากันทุกคน แต่ก็เป็นทุกข์นะ ที่คิดถึงแล้วไม่ได้พบ วันนี้ไม่ได้พบอีก เก้าสิบเก้าศพ เป็นทุกข์ที่ไม่ได้พบ กับญาติมิตรเราที่ ไม่น้อยกว่า สองพัน คน ที่พลัดพราก และเป็นทุกข์มาก ที่คิดถึงแล้วไม่ได้พบกับอีกหลายชีวิต ที่กระจัดกระจายอยู่ ในต่างประเทศ เพราะนั้น อยากส่งเสียงดังๆปรบมือไปให้ ญาติมิตรของเราที่คิดถึงแล้วไม่ได้พบวันนี้ดังๆหน่อยได้ไหมครับ ปรบมือแล้ว ขอญาติมิตรอย่างนี้ครับ ถอนหายใจลึกๆแล้วก็ เช็ดน้ำตานิดหน่อย แล้วยิ้มครับ ยิ้มกว้างๆยิ้มบานๆยิ้มให้อิ่ม เพราะทราบดีว่า เกือบสองชั่วโมง เราสะเทือนใจ เรา มีความรู้สึกซึ่งมองตารู้ใจ แต่เรียนทุกท่านครับว่า ความรู้สึกและความทรงจำและก็ ประสบการณ์ที่เจ็บปวดขมขื่นเนี่ย เราไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราอ่อนแอ ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราท้อแท้ ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราสิ้นหวัง แต่ความเจ็บปวดความขมขื่นที่เราได้รับ วันนี้ต้องเป็นพลัง เป็นพลังให้เราได้ลุกขึ้นสู้ครั้งใหม่ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่แล้วสู้แล้วต้องชนะด้วยนี่คือความขมขื่นที่เราจะแปลเปลี่ยนเป็นพลัง และผมก็อยากบอกทุกท่านครับบอกญาติมิตรทุกคนว่า ประวัติศาสตร์ของเราเนี่ย มันไม่ได้มีเพียงขมขื่น แต่ยี่สิบสองปีของเพื่อไทย สิบสองปีของคนเสื้อแดงเนี่ย เรามีความทรงจำ อันหวานชื่น เรามีความทรงจำที่ควรภาคภูมิใจมากมาย ที่อยากจะบอกทุกคน ทุกท่านเชื่อไหมครับว่า แม้เราไม่ใช่พรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศนี้ เรามีอายุเพียงยี่สิบกว่าปี แต่ประสบการณ์และมวลประสบการณ์และตำนานของเราเนี่ย มันมากกว่าพรรคที่เก่าแก่ หลายๆพรรค เขียนไม่หมด บันทึกไม่ครบ บรรยายก็ไม่สิ้น ความหวานชื่นที่อยากจะบอกทุกท่านวันนี้ครับ ขอได้ภูมิใจว่า มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ตั้งขึ้นมาเพียงสองปี แล้วลง เลือกตั้ง ชนะถล่มทลาย ได้นายกรัฐมนตรีเป็นของตัวเองภายในสองปี แล้วก็ได้ติดต่อกันในสิบห้าปีมีนายกรัฐมนตรีในพรรคนี้สี่คน มีพรรคไหนทำได้ แล้วเราได้ตั้งรัฐบาลต่อเนื่องกันหลายรัฐบาล แล้วไม่ได้เพียงเท่านั้นเราได้สร้างคุณูปการให้กับประชาชนกับแผ่นดินนี้ เรากำลังเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ในวันนั้น แต่เสียดายมีคนมาดับแสงไฟปลายอุโมงค์ เสียก่อน ญาติมิตรครับ ที่ได้ได้มาทั้งหมดนายกรัฐมนตรีสี่คนสสสูงสุดสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย เราไม่ได้มาโดย ความบริสุทธิ์ที่ล่องลอยอยู่ในนภาอากาศแล้วตกลงท่ามกลางระหว่างสงฆ์เหมือนกฐิน เราไม่ได้มาด้วยอำนาจพิเศษ เราไม่ได้มาโดยการไปแอบตั้งหรือจัดตั้งรัฐบาลหน้าที่สู่ ซอกใดหลืบหนึ่ง แต่สิ่งที่เราได้มาซึ่งเป็นความภูมิใจแล้วเป็นความหวานชื่นเนี่ย มันได้มาโดยพลังอันบริสุทธิ์ของประชาชนล้วนๆแท้ๆเต็มๆเพราะเราชนะทุกครั้งที่เลือกตั้งชนะทุกสถานการณ์และชนะทุกกติกา แต่นั่นคือความหวานชื่น เราก็อดไม่ได้ที่จะพูดถึงความขมขื่นเพราะเราจะเอาทั้งความหวานชื่นและความขมขื่นวันนี้มาเป็นพลังมาตั้งสติมาเป็นปัญญาในการที่เราจะเดินอีกรอบใหม่ มันไม่มีพรรคการเมืองอื่นใดที่โดนมาก แล้วโดนหนักขนาดเราแต่การโดนทั้งหมด หนึ่งผมขอประนามคุณ สองขอขอบคุณคุณ ที่คุณเอามวลประสบการณ์มีคุณค่าให้เรา แล้วเราจะได้เข้มแข็งมาก เราโดนมาทุกขนานเนี่ย วันนี้พรรคการเมืองนี้ จะมั่นคงเหมือนภูผา และคนในครอบครัวนี้ กำลังจะกลายเป็นคนเหล็ก คนเหล็กที่ใส่เสื้อแดง ญาติมิตรครับ ไม่มีพรรคการเมืองใดเลย ที่ผู้นำพรรค ถูกลอบสังหารไม่รู้กี่เที่ยว เดินเฉียดความตายแบบ เป็นว่าเล่น แล้วสังหารไม่ตาย ความขมขื่นที่เราได้รับก็คือ การยึดอำนาจล้มรัฐบาลของเราสองครั้งสองครา เส สี่เก้าห้าเจ็ด และหลังจากนั้น after shock ก็ตามมาทุกอย่าง ถูกยุบพรรคสองครั้ง ถูกตัดสิทธิ์สองรุ่น ผู้นำถูกจัดการอยู่ในแผ่นดินไม่ได้ ตบท้ายด้วยการตามยึดทรัพย์ แกนนำหลายที่ยังมีอยู่บนเวทีถูกจำคุก แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งซึ่งเราได้พบมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อปีประมาณปีห้าหนึ่งห้าสอง พวกเราซึ่งเป็นเพื่อไทย เราสู้กับความอยุติธรรมนี้ไม่ได้ ก็ออกมาใส่เสื้อแดง ถูกไหมครับ และเพื่อนอีกกลุ่มส่วนใหญ่ในสังคม ที่รับกับความอยุติธรรมไม่ได้ แม้ไม่ใช่เพื่อไทย ก็เดินมาหาเราเพื่อใส่เสื้อแดง และที่สำคัญที่สุดวันนี้นี่ ทั้งเสื้อแดงและเพื่อไทย โดนเล่นงาน เก้าสิบเก้า ศพ สองพัน กว่าชีวิต แล้วก็ต้องสูญหายหนีจากบ้านพลัดเมืองไป เพื่อนร่วมชีวิตและเพื่อนร่วมครอบครัวครับ วันนี้ถามตัวเองไหมครับว่า แล้ววันนี้ยังมีพรรคนี้อยู่ได้ยังไง วันนี้เรายังมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เรายังใส่เสื้อตัวเดิมสีเดิมมาอยู่ที่เดิม แล้วก็ยังยืนอยู่อย่างทรนงและองอาจเหมือนเดิมมากกว่าเดิมอีก มาได้ยังไง ไม่มีอะไรเป็นคำตอบ ไม่มีอะไรเป็นปัจจัย นอกจากอุดมการณ์ที่ไม่เคยแปรเปลี่ยน และเป้าหมายที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง นี่คือสิ่งที่เราให้เราได้มีวันนี้และอยู่วันนี้ แล้วต้องถามต่อไหมครับ มีคนถามเราเยอะเลย แล้ววันนี้จะสู้ไหม สู้ไหมครับ ท่านไม่ตอบผมก็รู้ ถ้าเราไม่สู้ พรรคการเมืองนี้ล้มหายมาลายศูนย์ เราก็กระจัดกระจายเป็นคนละทางแล้ว วันนี้ถ้าเราไม่สู้ ลูกสาวเสแดง เขาชอบที่จะไปอยู่ที่มันปลอดภัยกว่านี้ ไปอยู่ที่เขาสบายกว่านี้ไม่ต้องเจ็บปวด เขาไปได้ วันนี้ถ้าเราไม่สู้ ลูกสาวนิสิตสินทุไพร ซึ่งวันนี้หมดอิสรภาพแล้วนิสิต ทำไมเขาไม่ส่งลูกเขาไปอยู่ที่อื่น ลูกเขาชอบและเลือกได้ที่จะไปอยู่ที่อื่น ทำไมมาอยู่ที่นี่ และถ้าเราไม่สู้ วันนี้คนเสื้อแดงมาอยู่ที่นี่กันอย่างล้นหลามได้ยังไง ใช่ไหมครับ สำคัญว่าสู้ยังไง สู้เพื่อใคร และ สู้ทำไม อันนี้ มาคุยกัน คงไม่ต้องถามแล้วนะครับว่าสู้ไม่สู้ วันนี้จะต้องถามว่าทำไมต้องสู้ อันแรกก่อน ทำไมต้องสู้ เราต้องไม่ลืมและเราจำหลักแม่นของเราครับว่าเราขึ้นมาสู้นี้การตั้งพรรคก็ดีการใส่เสื้อแดงก็ตามเราไม่ได้หวังอะไรอื่นไกลมากกว่าว่าแผ่นดินนี้ต้องเป็นประชาธิปไตย ประชาชนต้องยิ่งใหญ่ไพบูลย์นี่คือปณิธานที่เราอยากมีอยากเกิด แล้วสิ่งนี้เคยเหมือนกับจะได้ เคยเดินเข้าไปใกล้ ตอนปลายรัฐบาลทักษิณยิ่งลักษณ์ เหมือนแสงสว่างเราเห็นที่ปลายอุโมงค์ แต่ถูกปิดถูกดับ เราได้รับทดแทนด้วยความไม่เป็นธรรม วันนี้ เราจำเป็นต้องตามหาประชาธิปไตย แล้วเอาความยิ่งใหญ่มาให้กับประชาชน แล้วเอาความเป็นธรรมมาคืนให้กับพวกเราเพื่อนเราและพี่น้องทั้งแผ่นดิน นี่คือต้องสู้ นี่คือสิ่งต้องทำต่อไปเพราะ ภารกิจนี้ยังไม่จบสิ้น สู้เพื่อใคร คนถามเรามาก กล่าวหาเราเยอะ ตอบง่ายๆถ้าเราสู้เพื่อคนใดคนหนึ่ง สู้เพื่อครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง เราก็คงได้คะแนนจากเพียงคนหนึ่งและครอบครัวหนึ่งเท่านั้น แต่สิบแปดล้านเสียงที่เราเคยได้ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดที่นั่งเราเคยได้ชัยชนะทุกครั้งที่เราเคยมีแม้กระทั่งครั้งสุดท้ายส่งเพียงสองร้อยห้าสิบเอ็ดเราก็ชนะท่วมท้นนั่นบ่งบอกว่าเราสู้เพื่อมหาชน สู้เพื่อคนจน สู้เพื่อคนทั้งแผ่นดิน นี่ตอบว่าสู้เพื่อใคร สู้อย่างไร อันนี้สำคัญ ญาติมิตรครับ ผมต้องกราบเรียนว่า สู้อย่างไรนี่ มีคนกล่าวหาเราเช่นกัน สู้ไม่จริง สู้ไปกลับไปครั้งนี้สู้หรือไม่ ผมเรียนว่า จากประสบการณ์ทั้งความหวานชื่นและขื่นขม จากความเจ็บปวดที่เราได้รับ ผมคิดว่าวันนี้วันนั้นมองกลับไป เราคิดว่าวันนั้นเราเป็นผู้ใหญ่ พอสมควร ในวันที่เราสู้ แต่หลังจากเดินมาผ่านมาถึงวันนี้ มองกลับไป ด้วยสติและปัญญา เราถึงได้รู้ว่า วันนั้นเราก็เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งในสถานการณ์ที่ถูกขีดและถูกวางกับดักไว้ทั้งหมด วันนี้เราจึงตั้งสติ เราจึงใช้ปัญญา ปัญญาที่บอกกับเราต่อไปนี้ คือการต่อสู้รอบใหม่ของเราต่อไปนี้ บอกกับญาติมิตรทุกท่านครับว่า ชัยชนะที่เราจะต้องได้มาต่อไปนี้ เราจะไม่แลกด้วยแม้แต่ชีวิตเดียวไม่ยอมแลกเราจะได้มาโดยไม่เสียแม้แต่ชีวิตเดียว ชัยชนะที่เราจะได้มาต่อไปนี้ เราจะไม่แลกแม้แต่อิสรภาพของคนคนเดียว ชีวิตเดียว หรือลูกหลานเราเพียงคนเดียว เราจะสู้ด้วยสติและปัญญา เท่านั้น ไม่มีสมรภูมิรบใด ไม่มีคู่ศึกใด ที่ไม่ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ ที่ไม่เปรียบปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ในการต่อสู้ และไม่มีกองทัพใด ที่จะยอมคงยุทธศาสตร์ยุทธวิธีเดิม ที่เขาเคยเพลี่ยงพล้ำและพ่ายแพ้ ความพ่ายแพ้ความเพลี่ยงพล้ำในอดีตต้องสอนให้เขารู้จักปรับยุทธศาสตร์ยุทธวิธีใหม่ ผมถึงบอกว่าวันนี้สิ่งซึ่งเราวัยผู้ใหญ่มากในสถานการณ์ที่เราได้พบมาวันนี้ ชีวิตหนึ่งจะไม่ยอมเสีย อิสรภาพหนึ่งไม่จำเป็นเราไม่ยอมเกิดกับพวกเรา เราต้องได้ชัยชนะแบบอุดมและสมบูรณ์ที่พวกเราสูญเสียน้อยที่สุด นั่นคืออะไร สติและปัญญาประสบการณ์ความเป็นผู้ใหญ่ของเราวันนี้บอกว่า เราเคยต่อสู้มาทุกรูปแบบ เราสู้ในสภานอกสภาใต้ดินบนดิน แต่หลายวิธีการเราพบว่าไปเข้าทางเขา ไปติดกับดัก ไปตกหลุมพราง แต่มีบางวิธีการที่เราค้นพบว่าเป็นวิธีการที่เราได้เปรียบตลอด และเขาเสียเปรียบเราตลอด เขาแพ้เราตลอด วิธีการที่ว่านั้นคือวิธีการที่สู้ในกติกาที่โลกยอมรับ สู้ในกติกาที่โลกให้การยอมรับ และเป็นหลักมนุษยธรรมสันติวิธี คืออะไร อยากมีครับ ชัยชนะของเราที่มี มีเพียงอย่างเดียว สมรภูมินั้นที่เราชนะตลอด คือสมรภูมิการเลือกตั้ง แต่เราแพ้ตลอด คือสมรภูมิอาวุธและการสงคราม แล้วสติความเป็นผู้ใหญ่และปัญญาที่เรามีทำไมจะต้องไปเลือกสู้ในสถานการณ์ที่เราเสียเปรียบ วันนี้เราจะสู้ในสถานการณ์และสมรภูมิที่เราได้เปรียบ คือการเลือกตั้ง เลือกตั้งและเลือกตั้งเท่านั้นที่เราจะเอาชนะอย่างเบ็ดเสร็จมั่นคงและยั่งยืน และการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นต่อไปนี้ พวกเราซึ่งมีสติและปัญญา เราจะต้องทำให้การเลือกตั้งมันเป็นเกมกีฬา ซึ่งเราจะเรียกร้องหา play fair หรือ fair play ได้ แต่เขาจะต้องทำให้การเลือกตั้งนี้เป็นสงคราม ซึ่งมันจะเรียกร้อง fair play ไม่ได้ เราจะไม่ยอมไปตกในหลุมพรางนั้น คุณจะแก้กฎหมายอะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ตาม เราไม่หลงกล แต่เราบอกแล้วว่าเราเคยชนะทุกครั้ง ชนะทุกสถานการณ์ และชนะทุกกติกา วันนี้พร้อมทุกกติกา คู่ต่อสู้ที่เคยห้ำหั่นเรา จัดการเรา แล้วเราพ่ายแพ้ เขามีอะไรครับ มีอำนาจพิเศษ มีอาวุธ มีรถถัง มีกองกำลัง มีกองทัพ ซึ่งเราไม่มี ป่วยการที่เราจะไปเรียกร้องหา เพราะไม่ใช่ความภูมิใจที่เราอยากจะได้มีได้เกิด แต่อาวุธเดียว ที่เรามี แล้วชนะมาตลอด โลกยอมรับ และก็เป็นชัยชนะที่จะจีรังยั่งยืน และเขากลัวและเขาเสียเปรียบเรามากก็คือ เสียงอันบริสุทธิ์ของประชาชนครับ เสียงอันบริสุทธิ์ของประชาชน คืออาวุธ อันเดียวของเราเท่านั้น วันนี้ที่เราจะต้องเอามาต่อสู้ แล้วเสียงนั้นอยู่ไหน พลังนั้นอยู่ไหน สิบแปดล้านเสียงที่เราเคยมี สิบสี่ล้านเสียงที่เราเคยได้ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดที่นั่งเราเคยทำมาแล้ว วันนี้ เราจะตามหา ชวนทุกท่านชวนทุกคนกลับมา เพื่อ ทำศึกครั้งนี้ ศึกครั้งนี้จะจบลงด้วยเสียงปรบมือของคนทั้งโลก ถ้าเราทำได้ คำว่าครอบครัวเพื่อไทย วันนี้ จึงเกิดขึ้นเพื่อการนี้ ครอบครัวเพื่อไทย คือการล้อมรวมเอาญาติมิตรของเรา เดินไปสู่สมรภูมิที่เราได้เปรียบ แล้ว ออกอาวุธที่คู่ต่อสู้กลัวที่สุด ในวันเวลาที่กำลังจะมาถึงอันใกล้ เป้าหมายของเรา คือเป้าหมายอันบริสุทธิ์ คือเป้าหมายอันอยู่ภายใต้ กฎหมาย คือเป้าหมายภายใต้หลักสันติวิธีคือ แลนสไลด์ แลนสไลด์คือทางออก แลนสไลด์คือการศึกแลนสไลด์คือ อาวุธสำคัญของพวกเรา และที่สำคัญที่สุด แลนสไลด์วันนี้ คือชีวิตจิตใจที่เราร่วมทำด้วยกันได้และ สู้ด้วยกันได้ สู้และจบลงโดยการสูญเสียน้อยที่สุดแล้วเราจะได้รอยยิ้มกลับมาทั้งแผ่นดิน ขอบพระคุณครับ